สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ เรามาดูแปลง แตงโม แปลงสาธิตหรือแปลงทดลองของเรานะครับ แตงโมก็เริ่มติดลูกแรกแล้วนะครับ แตงโม นะครับ แตงโมเริ่มติดลูกแรกกันแล้วนะครับ แตงโมก็ งามอยู่นะครับนี่ ใช้ได้เลยทีเดียว นะครับเริ่มจะให้ลูกกันแล้ว ดูครับนี่ แตงโมนะครับนี่ นี่ครับ นี่ก็ติดลูกไปแล้วนะครับนี่นี่อาจจะเป็นลูกจริงเลยก็ได้นะครับนี่เพราะว่าติดไกลนะครับถ้าตอนไหนที่ติดไกลแล้ว ระยะประมาณสัก สิบ สามสิบสี่ข้อขึ้นไปก็เอาไว้ได้นะครับ เราจะดูที่ครับลูกนี้ แตงเขาจะติดลูก ในข้อที่เท่าไหร่ยังไม่ได้เด็ดลูกนะครับนี่ เดี๋ยวเรานับข้อกันนะครับ นับใบก็ได้นะครับ หนึ่ง แล้วก็มาสองนะครับ แล้วก็มาสาม แล้วก็มาสี่ มาห้านะครับนี่ แล้วก็มาหก เจ็ด แล้วก็มาแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองสิบสามลูกนี้ก็ ลูกนี้เอาไว้ได้เลยนะครับนี่ ข้อที่สิบสามนะครับนี่เอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นลูกจริงเลยนะครับตรงนี้ ที่ลูกที่ที่เราจะไม่ไว้นะครับดูข้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้แตงต้นอย่างนี้นะครับที่เขาวิ่งขึ้นมาติดใกล้ต้นนะครับนี่นับดูจากที่ติดลูกเลยครับนี่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หกหกนี่แปลว่าข้อที่หกนะครับ ปกติข้อที่หกนี้เราก็จะไม่เอาไว้นะครับนี่ ลูกขนาดนี้ก็กำลังพอเด็ดนะครับนี่ เด็ดได้เลยนะครับ ถ้าเราจะเด็ดก็เด็ดได้เลยลูกขนาดนี้นะครับ เด็ดนี้เราออกทิ้งเลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับถ้าเสียดายนะครับเวลา ลูกแตงเราออกมาก็จะ ไม่ค่อยเนื้อไม่แน่นนะครับ เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าทำไมแตงเนื้อไม่แน่นเลยก็เกิดจากตรงนี้นะครับที่เราไม่ เด็ดลูกทิ้งนะครับ แต่ระยะติดลูกนี้นะครับที่เราถ้าจะเราจะให้แตงลูกมาอุดม สมบูรณ์ลูกงาม ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ช่วงระยะนี้ก็สำคัญนะครับระยะที่เราจะเอาลูกแตงโมไว้ นะครับ เราทำยังไง ถึงไม่ให้แตงลูกบิดลูกเบี้ยวนะครับ เราจะมาแนะนำเพื่อนๆกัน เพราะว่าช่วงระยะ แตง ให้ลูกแรกนะครับ ระยะแตงจะให้ลูกจริงนะครับ มันมี หนอนนะครับที่จะมา รบกวนลูกแตงของเรามาเลียมาอะไรก็แล้วแต่นะครับกับลูกแตงเรามาจับมาแต่ต้องแตงโมของเรานะครับ จะทำให้แตงโมเรา อาจจะเกิด การบิดเบี้ยวนะครับ เกิดบิดเบี้ยวผิดรูปขึ้นมานะครับจะทำให้แตงโม ลูกไม่สวยนะครับ ช่วงนี้ เราจึงต้องหายานะครับหายากำจัดหนอนโดยตรงนะครับเพื่อนๆหายากำจัดหนอน มาฉีดในช่วงที่เราเด็ดลูกทิ้งนะครับหรือฉีดตั้งแต่ติดลูกแรกเลยนะครับติดลูกขนาดนี้แล้วก็ นะครับให้เราเอายานี่ลูกแรกนะครับนี่จะออก ออกเขียวเข้มนะครับที่ถูกลูกแรกนะครับลูกขนาดนี้ก็ยังเขียวเข้มอยู่ลูกมันจะลูกเล็กๆจะเหมือนไม่ค่อยโตนะครับ ขนาดนี้เราให้เราใช้ยาเราเด็ดลูกทิ้งแล้วนะครับก่อนที่ก่อนที่เราจะเด็ดก็ได้นะครับ หรือเราจะเด็ดลูกก่อนก็ได้นะครับ ให้เราฉีดยา กำจัดหนอนไปสักครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนะครับไม่ต้องฉีดบ่อยครั้งนะครับให้ฉีดแค่ครั้งสองครั้งระยะติดลูกนะครับ ก็จะทำให้แตงเราไม่ผิดรูปนะครับเพราะว่า ลูกเล็กๆของเขาเนี่ยนะครับลูกเล็กอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับมันจะมีหนอนมาอาจจะมาจับตรงดอกเขาบ้างจับลูกเขาบ้างนะครับหนอนตัวเล็กๆที่เราอาจจะ ไม่เห็นมันนะครับบางทีอาจก็อาจจะเห็นก็ได้นะครับบางทีมันก็ทำให้เห็นเหมือนกัน ช่วงระยะนี้ให้เราใช้ยา กำจัดหนอนมาฉีดทันทีนะครับเพื่อเผื่อป้องกันเอาไว้นะครับเผื่อหนอนมันมา จับมาแตะมาต้องแตงโมของเราหรือแมลงวันหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้จะทำให้แตงผิดรูปหรือพวก อ่า เขาเรียก ไอ้แมลงวันทองนะครับชอบมาแทงตอนลูกเล็กๆเปลือกเขาจะเบาบางเปลือก เขาจะไม่แข็งแรงนะครับ แมลงวันแมลงวันทองก็สามารถแทงลูกแตงโมของเราทำให้เล็กแตงโมเราผิดรูปได้นะครับ ช่วงนี้เราต้องมันดูแล ระยะกำลังจะเริ่มเอาลูกจริงนะครับช่วงระยะนี้ เพราะว่าถ้าแทงไปปุ๊บมันก็จะมีรอยบุบเข้าไปหรืออาจจะ บิดเบี้ยวลูกไม่สมบูรณ์ ก็เป็นไปได้นะครับ ช่วงนี้เราต้องฉีดยาฆ่าหนอนนะครับเราจะไม่ต้องใช้ซ้ำซากนะครับว่า ถ้าเราใช้ซ้ำซากก็จะทำให้เราสิ้นเปลืองไปเฉยๆนะครับ นี่นะครับแตงโม เป็นลูกแรกนะครับ แตงโมลูกนี้ก็ มีเถาเดียวก็ให้อยู่มาลูกแรกสองลูกอยู่นะครับ ลูกแรกนะครับตรงนั้นก็ลูกแรกอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ให้เราดูแลเหมือนกัน แตงโมนะครับช่วงระยะติดลูกแรกต้องให้ดูแลให้ดีกลัวแตงโมออกมาไม่สมบูรณ์ลูกเล็กนะครับเพราะว่าเกิดจากการ ถูก แมลงวันทองหรือหนอนนะครับที่มา แตะมาต้องมา กินมารบกวนลูกแตงโมของเราลูกเล็กๆนะครับ เราถึงอยากให้เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ คนไม่เคยปลูกแตงโมมาเลยหรือคนปลูกแล้วแต่ ยังไม่รู้จากวิธีแก้นะครับก็แนะนำเพื่อนๆทำเหมือนผมพูดนี้นะครับรับรองได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ แตงโมนี่ครับเป็นลูกแรกอยู่นะครับนี่ นี่ก็ยังแตงโมลูกแรกอยู่ นะครับเพราะว่ามันติดต่อมากเลยครับนี่ แตงโมติดลอกติดติดติดต่ออยู่นะครับตรงนี้ดูใกล้ๆนะครับนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเลยครับลูกแรกมันจะเป็นยังไงจะติดต่ออย่างนี้ครับนี่ มาตรงนี้ครับนี่ นี่ครับมันจะโคนเขาอยู่ตรงนี้ครับไม่แค่ไม่กี่นี่นะครับก็ แค่สี่ห้าข้อนะครับเขาติดลูกแรกนะครับลูกแรกแล้วเราดูง่ายมากเลยนะครับ ถ้าคนเคยปลูกแตงโมประจำเขาจะดูดูลูกแรกนี่ออกนะครับว่าลูกแรกแตงโมเป็นลูกยังไงนะครับ ก็ให้เราเด็ดทิ้งเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราไม่เด็ดทิ้ง บางครั้งอ่ะไอ้ตรงที่ ลูกไปปลายตรงนี้ บริเวณแถวนี้นะครับเขาก็จะไม่ติด แต่บางครั้งก็ติดเหมือนกันแต่น้อยมากที่จะติดนะครับเพราะว่าเขาจะ ต้นเขาจะเลี้ยงลูกแรกก่อนนะครับเขาจะไม่มาเลี้ยงลูกปลายนะครับ เลี้ยงลูกแรกถ้าจะทำให้แตงลูกไม้นี้แน่นนะครับแต่ถ้าแตงโมนะครับเขาจะเลี้ยง ลูกของเขาในช่วง ลูก ไปปลายหน่อยนะครับเขาจะเลี้ยงลูกให้อุดมสมบูรณ์ให้เนื้อแน่นได้นะครับต้องเลี้ยงไปปลายนะครับ นี่ครับนี่เป็นแปลงสาธิตทดลองของเราครับนี่เป็นฮอร์โมนของเราใช้ฮอร์โมนของเราฉีดนะครับตัวนี้ ไม่ได้ใช้ฮอร์โมนจากที่ไหนนะครับทำเอง มาเป็นแปลงทดลองสาธิตกัน ทำกันเห็นๆนะครับ แตงโมเรางามจริงๆแล้วครับนี่ ถ้าใกล้ต่อประมาณสักเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ตามจริงก็เอาออกได้แล้วครับแต่ถ้าเขาติดห่างแล้ว ตรงไหนที่เราเดินไปเรากะระยะเอาก็ได้นะครับตอนนี้ที่ว่าเหมือนห่างแรงแล้วเราก็ไม่ต้องเอาลูกเก็บลูกทิ้งนะครับ ดูทางนี้บ้างตรงนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่เป็นแปลงสาธิตทดลองแต่ตอนนี้มันปลูกตั้งแต่ที่แรกไม่ขึ้นหนูนะครับหนูมันกัดกินต้นแตงนะครับ นี่ครับ ลูกแรกนะครับมองดูเห็นได้ชัดนะครับลูกแรกแตงโม ครับนี่ มองเห็นได้ชัดเลยนะครับนี่ งามมากเลยแตงโมแกก็งามนะครับนี่ แตงโมนะครับ ต้นใหญ่ไม่ใหญ่ไม่สำคัญนะครับอยู่ที่ลูกเท่านั้นนะครับ ว่าลูกจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับอยู่ที่ลูกนะครับ ถ้าบางทีบางทีเนี่ยต้นแตงเห็นเหมือนต้นไม่ใหญ่ไม่โตเลย นะครับนั่นอาจจะทำเลี้ยงลูกแตงของเรา ให้อุดมสมบูรณ์ลูกใหญ่ก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ